ล้างผักรอไว้ก่อนเลยค่ะ เมนูไก่ย่างในเตาอบค่ะ หนังกรอบๆมาทำกันเลยนะคะ เอาไก่ตัวล้างทำความสะอาดซับให้แห้ง ผ่าครึ่งแล้วนำมาจิ้ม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  ทั้งสองด้านนะคะ แล้วก็ คลุกสมุนไพรของ เนเธอร์แลนด์ค่ะ คลุกทั้งสองด้านให้ดี แล้วก็แรป แช่ตู้เย็นไว้ เป็นการหมักรอนะคะ เสร็จแล้วเรามาทำน้ำจิ้มกันเลยค่ะ มีมะนาวมะขามเปียกพริกป่น ข้าวคั่วน้ำตาลน้ำปลา น้ำตาลจะใช้น้ำตาลปี๊บก็ได้นะคะ เอามะขามเปียกไปละลายนะคะในไมโครเวฟ ละลายออกมาแล้วก็เติมน้ำตาล ตามใจชอบนะคะ แล้วก็เติมน้ำปลา น้ำปลาก็อย่าเค็มมากค่ะ เพราะไก่มีความเค็มอยู่แล้วที่หมักอยู่ แต่ก็เค็มไม่มาก แล้วเราก็จะบีบมะนาวค่ะ บีบเสร็จแล้วก็คนคนคนให้เข้ากัน บีบมะนาวตามใจชอบเช่นกันค่ะ แล้วเราก็คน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  แล้วเราก็เติมพริกป่น ก็ตามใจชอบอีกเหมือนกัน แล้วก็ตามด้วยข้าวคั่ว คนจนละลาย ให้เข้ากันดี ข้าวคั่วนี่ก็ทำเองนะคะ ตอนคั่วข้าวนี่ก็ใส่ ข่าใส่ใบมะกรูดลงไปด้วย ก็จะหอมมากเลยค่ะ พริกป่นก็ทำเองนะคะ คั่วแล้วก็มา บดค่ะ เมื่อทุกอย่างรวมกันได้ดี ก็คนจนละลายดีนะคะ ถ้วยน้ำจิ้มมันก็จะเลอะๆหน่อย เดี๋ยวเราก็จะทำการเปลี่ยนถ้วยน้ำจิ้มค่ะ เพื่อความสวยงาม เมื่อคนละลายได้ที่แล้วนะคะ ก็มาทำการเปลี่ยนถ้วยน้ำจิ้มกันค่ะ เทลงไปพวด <laughs> ในถ้วยใหม่ ไม่เลอะไม่อะไรสวยงามค่ะ ระหว่างรอไก่เข้าอบ เราก็ทำน้ำจิ้มเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็มาดูไก่กันค่ะ ไก่อบเฉพาะไฟบนนะคะ เอาด้านล่างขึ้นมาก่อน เมื่อได้ที่แล้วก็กลับด้านอีกด้านหนึ่งค่ะ ตอนนี้ก็รอเวลาไก่สุก ไก่สุกแล้วเราก็เอาออกจากเตามาสับค่ะ แบ่งของเขาของเราคนละครึ่ง แต่เราครึ่งน้อยกว่านะคะ สไตล์เราก็จะกินกับผัก สไตล์เขาก็จะกินกับอัปเปอร์มูสค่ะ จานเราก็จะมีผักมีน้ำจิ้มแบบไทยๆ รสชาติเข้ากันได้ดีกับกับหมักเนเธอร์แลนด์ค่ะ ส่วนของเขาก็จะเป็น อัปเปอร์มูส กินกับไก่ นี่ค่ะ อัปเปอร์มูส ซื้อมาแช่เย็นไว้เย็นๆกินกับไก่แล้ว